เปลี่ยนภาพ Line Profile เป็นขาวดำง่ายๆ ใน application Line โดยภาพต้นฉบับยังเป็นภาพสีทำอย่างไรมาดูกัน อันดับแรกเข้าไปที่ Line ไปที่หน้าหลัก กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรา กดไปที่รูปโปรไฟล์เราอีกครั้ง จากนั้นเลือกแก้ไข เลือกรูปภาพและวิดีโอ กดเลือกภาพที่เราต้องการ จะใช้ภาพเก่าหรือภาพใหม่ก็ได้ ปรับขนาดตามที่เราต้องการ จากนั้นกดต่อไป เราจะเห็นเมนูด้านขวามือบน เลือกฟิลเตอร์ จากนั้นเลื่อนรูปแบบฟิลเตอร์ของภาพมาทางด้านขวา ที่เราต้องการคือ ขาว-ดำ ดังนั้นเลือกได้ทั้งฟิล์มหรือสีเทา แล้วเรายังสามารถปรับระดับความเข้มของโทนขาว-ดำสว่างหรือมืด จาก slide bar ด้านบน เมื่อพอใจแล้วกดเสร็จสิ้น เราจะได้โปรไฟล์ขาว-ดำตามที่เราต้องการแล้ว ที่สำคัญภาพต้นฉบับเรายังคงเป็นภาพสีเหมือนเดิม วันหน้าเราสามารถเปลี่ยนมาใช้ภาพสีได้เหมือนเดิม